สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและก็ชาวเพื่อนช่างนะครับ วันนี้ ส่งงานกับรุ่นใหม่ๆนะฮะ อันนี้ก็คือ ตัว oppo a ห้าสาม เป็นรุ่นปี สองพันยี่สิบ นะ เปลี่ยนจอ วิธีการแกะนะครับ แกะด้านหลังนะครับ เป่า เดี๋ยวผมจะบอกวิธีนิดนึง มีคนถามมา เอฟ ซี ถามมานะครับว่า มันเหนียวใช่นะ เราต้องเริ่มตรงมุมก่อน เอาสักมุมหนึ่งนะ มุมไหนก็ได้ เอาที่ถนัด ผมเอามุมนี้นะ อ่ะ ตัวนี้ เอามุมนี้ เป่าร้อนมุมเดียว แล้วก็แกะขึ้นมา เห็นไหม แกะขึ้นมาแล้วเอาตัว อะไรไปสอดก็ได้ครับ แล้วก็เป่า มีถามผมมาว่าความร้อนเท่าไหร่ ถ้าเป็นหัวลมร้อนเราก็สองร้อยนะครับ ใช้ลมแรงๆหน่อยนะ แล้วก็ เนี่ยเห็นไหม เป่าอย่างเงี้ย เพื่อให้กาวละลายนะครับ ตัวนี้เป็นกาวสองหน้าอย่างดีเลย สาม เอ็ม เสร็จแล้ว แล้วก็ กรีดไปอย่างเงี้ยนะ ตรงที่จะออกลำบากก็คือโดน ตรง ตรงข้างบนนะครับ ตรงกล้องนี้ เพราะว่ากาวตรงนี้จะติดตรงขอบขอบกล้องด้วยนะ โอเค จะหลุดแรงไม่หลุดแรงอาติดนิดหนึ่งแงะขึ้นมาเหรอ เป่าตรงนี้นิดหนึ่งครับ ขอบนี้นี่อ่ะ เราเป่ากะว่ามันอ่อนตัวนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกาวนะครับ ช่วยๆนิดหนึ่ง จะมีตัวเซ็นเซอร์ติดอยู่ข้างหลัง อ่ะ เสร็จเรียบร้อย เห็นไหม หลุด อย่างเงี้ย เปิดขึ้นได้นะครับ นี่ผ่าน อ่ะ ต่อไปนะครับ ขันน็อตออกให้หมด น็อตจะเยอะหน่อยนะ Oppo ตัวนี้ oppo a ห้าสาม ตัวล่าสุด ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะครับ มาดูตรงที่ว่าขันน็อตออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ วิธีการแกะ เรามาเริ่มตรงที่ตรงถาดซิมเราถอดออกแล้วนะตรงนี้ ถ้ามีเล็บก็เอาเล็บ แต่วันนี้เล็บกุดหมดแล้วนะครับ ใช้ปิ๊กแทนนะครับ กดเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เปิดอ้าออกนะเห็นไหม รูดไปเลยปรื๊ดเนี่ยปิ๊กเขียวๆใช้งานง่ายๆบางช่างก็ใช้ปิ๊กที่เป็นสแตนเลส นะ นี่เสร็จแล้ว วิธีการต่อไปคือการ แกะแบต สังเกตดูให้ดีนะ ถอดแบตออกช็อกเก็ตแบตนะครับช็อกเก็ตแบตอย่างเดียวตัวอื่นไม่ต้องก็ได้ว่าตรงนี้ไม่ติดอะไรนะ ช็อกเก็ตแบตออก และตรงสีเขียวได้ดึงขึ้นมานะ แล้วจะมีตัวขาวๆเทาๆอยู่ดึงขึ้น ดึงตรงๆนะครับไม่ต้องไปงัดเดี๋ยวมันงอ นะแกะออกเลยครับเอาแบตไว้ต่างหาก เสร็จแล้วจะมีตัวนี้เป็นขาวๆเนี่ยแปะอยู่ ลอกออก ครึ่งหนึ่งนะครับอาจจะว่าตรงที่จะเอาจอออกนะแพรจออยู่ตรงนี้นะแกะออกเลย โอเค มาถึงขั้นตอนต่อต่อไปก็เป่านะฮะ โดยลมร้อน เหมือนเดิมครับความร้อนอยู่ที่สองร้อยเป่าเพื่อจะยกจอขึ้นถ้าเป็นจอที่จะไม่เคยเปลี่ยน เหมือนเครื่องนี้นะฮะ แกะง่าย ถ้าจอที่เคยเปลี่ยนแล้วช่างติดกาวไปกาวจะแน่นกว่านะ แต่ตัวนี้จะแกะง่ายหน่อย ผมจะเลือกมุมข้างบนนะครับเพราะว่าเพื่อจะยกขึ้นแล้วก็จอก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเก็บไว้ขายให้ ผู้มาซื้อจอเก่าจอแตกไปนะบอกกันตรงๆแงะข้างบนขึ้นมา เนี่ยตรงนี้ หลุดแล้วเห็นไหม พอมันหลุดขึ้นมานะครับเราก็ทำการสอดแนบไว้ เป่า เนี่ย เพื่อจะให้กาวสองหน้าตัวนี้อ่อนตัวแล้วก็หลุดขึ้นมา อย่างนี้ก็ยกขึ้นได้นะครับไม่ค่อยยุ่งยากเท่าไหร่ อันนี้ที่ผมทำละเอียดนะคือจอนี้จะเก็บไว้นะครับ ขายจอเก่าได้แต่ไม่บอกเรื่องราคานะ เพราะว่าแล้วแต่คนจะหาขายได้กับชาวจีนที่ซื้อกลับไป นะครับ เพื่อนช่างรู้กันดีนะครับเก็บจอตัวนี้ไว้ขายอ่าต่อไปเอาจอใหม่มานะครับเอา บอร์ดเอาเคสมาทำความสะอาดเรียบร้อยวางกาวไป อันนี้ก็คือกาวที่ใช้นะก็จะเป็นตัว ที เจ็ดพัน สีดำ เพราะว่าจอเป็นสีดำ ถ้าจอเป็นสีขาวหรือจอเป็นสีทองสีอื่นนี้ใช้กาวตัว ที แปดพัน นะฮะจะเป็นกาวใส เอาพอประมาณนะครับเป็นเส้นๆ ไม่ต้องไปเยอะเทอะเลอะเทอะเยอะแยะไปหมดเหมือนบางท่านที่ทำนะครับผมเคยแกะจอเจอ ไม่จำเป็นนะ ใส่นิดเดียวนี่แกะอันนี้ออกนะครับตัวนี้ปิดกล้องโอเค อันนี้ก็ ทำการหาอะไรมาแปะตรงนี้นะครับที่สำคัญก็คือว่า ตรงที่เป็นไฟจอ แอล อี ดี ตรงนี้แล้วไม่มีเทปแปะ เราต้องเอาเทปมาแปะก่อน ถ้าไม่แปะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปลงกาวช็อตนะครับจะเจอปัญหาแปะไว้ ลอกออกครับเนี่ยแกะออกเลย ตัวนี้ก็แกะออก เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรครับวางลงไปสวยๆนิ่งๆเรียบๆถ้าจอดีๆนะครับจอพวกงานแท้พวกนี้มันจะโอเคหน่อย เนี่ยวางลงไปเข้าที่เลยครับ ใส่จ็อกเก็ตจอ นะ ตัวนี้ตัวนี้ลำบากหน่อยแงะเมื่อกี้เอาพับไปแรงเกินไปนะครับ จะแงะเอา ตัวนี้กลับคืนมาตัวที่เป็นแผ่นรอง แบตเตอรี่อะไร แผ่นตัวนี้จะเป็นแผ่นรองแบตเตอรี่ เวลาเรายกแบตจะง่ายนะครับ ลอกคืนกลับมา เออค่อนข้างติดนะ แต่ไม่เป็นไรครับต้องลอกให้ได้นะเพราะว่ามันเป็นคนละชั้นอยู่ เนี่ยดึงออกมาอย่างนี้ ไว้ที่เดิมนะครับไม่มีอะไร ก็เอาแบตมาใส่ วางลงไป โอเคนะครับ รัดยางตามปกติงานช่างเก่าๆ ผมถือว่าเอายางรัดมันจะเป็นสิ่งที่ยืดหยุ่นได้ดีนะครับ รัดให้แน่นก็ได้ไม่กลัวแตกถ้าเป็น ใช้อย่างอื่นบางทีแน่นไม่พอการยืดหยุ่นไม่ได้นะไม่เหมือนยาง พวกนี้จะแน่นอันนี้พวกนี้จะดีกว่าครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เปิดเครื่องดูนะครับไม่มีอะไรเปิดเครื่องดู ให้ใช้งานได้ปกติก็เก็บงานส่งงานลูกค้านะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับคงไม่ต้องประกอบให้ดูนะครับสวัสดีครับ